สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนคานเหวี่ยงว่าทำไมจึงเป็นรองต้องบอกว่าปืนคานเหวี่ยงเนี่ยถ้าเผื่อว่าเทียบนะครับปืนลูกเลื่อนแบบลูกเลื่อนแบบกึ่งอัตโนมัติแล้วก็คานเหวี่ยงเนี่ยเจ้าคานเหวี่ยงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นรองนะครับทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นหลักเลยก็จะมาพูดคุยกันว่าเพราะอะไรนะครับ นำปืนออกมานะครับก็ทำการตรวจสอบความปลอดภัยนะซึ่งผมเนี่ยได้ใส่ลูกดัมมี่เอาไว้นะครับลูกหนึ่งในนี้เดี๋ยวทำการเคลียร์ปืนก่อนนะครับนิ้วอยู่นอกของไกนะ ออกไปนะครับเป็นตัวลูกดัมมี่นะครับเด้งออกไปแล้วนะ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่เลย นะทำไมจึงไม่ค่อยได้รับความนิยม นะเจ้าคานเหวี่ยงนะครับหลักๆนะครับที่ผมมานั่งดูเนี่ยว่าเพราะอะไรนะก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นตัวเลือกที่ผมเนี่ยยังไม่คิดจะเลือกเป็นกระบอกแรกต้องบอกเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะพูดในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมว่าอะไรอย่างไรบ้างไอ้เจ้าปืนคานเหวี่ยงเนี่ยเป็นปืนที่ผมได้พบเห็นในภาพยนตร์นะครับพวกคาวบอยต่างๆแล้วก็ในหนังเรื่องคนเหล็กนะก็ได้พบเจอนะครับแต่ถามว่าอยากจะซื้อเก็บแล้วก็มีไว้ในครอบครองไหมก็ต้องตอบว่าเป็นตัวเลือกที่ผมเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลย ตัวเลือกที่ผมคิดเป็นอันดับแรกๆนะครับในการที่จะมีปืนยาวไว้ในครอบครองนะครับซึ่งใช้ขนาดกระสุน.22เนี่ยก็คือแบบลูกเลื่อน นะอันนั้นก็คือเป็นตัวเริ่มต้นสุดนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีหาไว้ในครอบครองจากนั้นเนี่ยพอมีลูกเลื่อนเสร็จนะครับก็จะมีต่อด้วยกึ่งอัตโนมัติ นะแล้วก็ค่อยมาเป็นคานเหวี่ยงนะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือเป็นลำดับที่อยากจะมีไว้ในครอบครองนะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับเหตุผลนะครับหลักๆเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัวลูกเลื่อนเนี่ยน่าจะมีความครอบคลุมในการใช้งานเนี่ยมากกว่า ทั้งเรื่องของการติดกล้องก็ได้นะเรื่องของการยิงแข่งขันก็ได้นะครับได้รับความนิยมเนี่ยสูงกว่า ก็ต้องพูดไปเช่นนั้นนะครับพูดแบบนี้นะครับคนที่ใช้คานเหวี่ยงเนี่ยก็อาจจะน้อยใจได้นะครับซึ่งก็ต้องมาดูในข้อดีนะครับของคานเหวี่ยงว่าทำไมจึงเป็นตัวเลือกที่ผมเนี่ยตัดสินใจมีไว้ในครอบครองนะตัวคานเหวี่ยงนะครับดูที่เรื่องของรูปร่างของเขาเลยนะครับ เป็นตัวปืนที่มีความสวยงามเนี่ยมากๆนะต้องบอกว่ารูปทรงเนี่ยสวยงามแล้วก็มีความคลาสสิกนะ เนี่ยให้ดูนะครับแบบชัดๆเลยนะ ระบบการทำงานนะครับก็คือใช้มือเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ3นิ้วแล้วก็เหวี่ยง นะออกไปนะครับเพื่อทำการขึ้นลำ นะป้อนกระสุนเข้าไปในลำเพลิงนะครับจากนั้นก็เหนี่ยวไก ยิงนะครับยิงจบก็ทำการคัดปลอกออกนะครับโดยที่ เหวี่ยงออกไปนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความคลาสสิกนะของตัวปืนคานเหวี่ยงนะครับก็คือเป็นความชอบนะผมเนี่ยชอบมากๆนะครับในเรื่องของระบบกลไกของเขา นะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของปืนคานเหวี่ยงนะที่มองเห็นได้นะครับก็คือเรื่องของการใช้งานของผู้ที่ถนัดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาสามารถที่จะใช้งานตัวปืนนี้ได้อย่างสบายมากนะถ้าเผื่อว่าเป็นลูกเลื่อนเนี่ยมันจะต้องมีการดึงนะครับลูกเลื่อนทางด้านขวา ตรงนี้แต่ว่าคานเหวี่ยงไม่มีนะครับก็คือสามารถที่จะใช้งานได้สะดวก นะความแม่นยำนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะระดับที่ดีมากๆนะครับแต่ว่ามันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเวลาเราทำการยิงออกไปนัดหนึ่งเนี่ยจะต้องทำการคัดปลอกนะครับก็คือการเหวี่ยง พอเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยตัวปืนเนี่ยมันขยับ เกิดการขยับเนี่ยในการจัดศูนย์เนี่ยเราก็ต้องมาจัดศูนย์ใหม่นะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงออกไป นะจะแตกต่างกับตัวลูกเลื่อนนะครับนิดหนึ่งตัวลูกเลื่อนเนี่ยมันก็จะมีความนิ่งกว่ามีความเสถียรกว่าแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะสลักสำคัญแต่อย่างใดนะในเรื่องของการยิงนะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำประมาณหนึ่งเลยทีเดียวกล่าวโดยภาพสรุปนะครับว่าปืนคานเหวี่ยงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีความชื่นชอบนะครับในเรื่องของความคลาสสิกของการยิงปืน นะ ผมก็จะไม่พูดชี้นำนะครับว่าควรจะต้องมีหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบครับของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกชอบเนี่ยทุกอย่างก็จบนะก็คือหาซื้อได้นะครับได้เลยนะจะเป็น.22 LR .22 Magnum นะครับจะเป็น.44 Magnum .357 Magnum หรือว่าลูกซองนะครับได้หมดนะถือว่ายิงได้สนุกแล้วก็เพลิดเพลินในการยิงปืนดีมากนะใช้ในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินก็ได้นะครับตัวนี้ขึ้นชื่อว่าปืนเนี่ยก็คือใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยได้ทั้งหมดอยู่แล้วทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมการใช้งานให้คุ้นเคยกับตัวปืนนะครับทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะก็ฝากเอาไว้นะครับสั้นๆประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ